ก็ต้องมา แจกในเฟซบุ๊กด้วยนะ
เอา Video ลงเฟซบุ๊กอ่ะ
แม่ครับรู้แล้วแล้วมันมีเปลือกไหม
โอ้เต่ากินได้ครับ
เรากิน เรากินแบบที่แข็งโค้งๆได้ไหม
ได้ครับ
แข็งมากมาก
ได้ครับ ยื่นใกล้ๆหน่อยยื่นใกล้ๆหน่อย อืมอย่าไปตีเต่าสิ
หลอกให้เต่ากระโดดขึ้นมาค่ะ
<laughs> เคยเต่ากินนกปะ เคยเห็นปะ เคยเห็นในเน็ตอ่ะ
ไงลูกเต่าตัวกระติ๊ดเดียวนะ
ไหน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 
เต่าไงที่อยู่กำลังที่อยู่กำลังใกล้เป็ด
อ๋อจมหายไปแล้ว
ที่ยังเห็นกระดอง
มันลำบากตรงจิ้มนี่แหละ
อยากรู้จังมันคิดอะไรอยู่
ตัวนี้แล้วมันกินยากเกินไป ที่กลัวเต่ามันจะขึ้นมา
เต่าไม่ขึ้นมาหรอกครับอ่ะค่อยๆให้
ก็คนนี้นี่มัน จิ้มกลับมาเร็ว ไม่ใช่เต่าค่ะ
เอาผักบุ้งเพิ่มมา
หลวงเต่ายังไม่กลัวเลย มันยังไม่มา
เต่ามันก็
มาพี่ก็คือ
พอว่า ว่าที่กินก่อนได้ไหมอ่ะ แต่
นี่นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ยื่นหน้ายื่นตาเข้ามาเนี่ย
ขึ้นมาไม่ได้หรอกอ่ะ หายากเลย
ไม่กลัวคนเลยนะ
ล่วงล่วงอยู่นี่ นี่ นี่ นี่นี่
อย่าอย่าเอานิ้วไปใกล้มันนะมันงับเอาจริงๆนั่นน่ะ
นี่ นี่
ช่างช่างมาเถอะช่างมาเถอะ
มันไม่รู้
นี่แหละให้ตัวนี้หน่อย
มันรู้ตัวนี้รู้
ให้ตัวนี้หน่อยเนี่ยตัวนี้เนี่ย
มันที่ให้ปากมันใส่ปากมันเพราะว่ามันตก
ให้ผมอยากว่า
ไอ้ตัวนี้รู้อ้าวเข้าไป
วุ่นวายมาก
ภูผาทอดได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
เอ้าทำไมได้คำนี้ก็ได้แต่แต่ตัวเดิมครับ
ขอปล่อยบ้างตัวใหม่บ้างสิครับ นี่ตัวนี้นี่บอยตัวนี้นี่ตัวนี้นี่
มันไม่แตะตัวแตะตัว ก็พอแล้วมั้ง เต่ามาให้หน่อยอ่ะ โอ้มากินคนดูด้วย
ว่าสนุกไหมครับ
สนุกเลย เต่าบอกว่า
อืม ดูให้มันพยายามไปกินดู
มันอยากช่วยเรา
อ่าไหนดูซิดูความพยายามของมันสิ อ่าอ่าอ้าวครีมแกล้งมันเข้าไปอ่ะ
ไม่ให้ ไม่ให้แล้วก็เปียกัน
เอ๊ะกูเกิดมาขายาวนะมึงเอ๊ะกูเกิดมาขายาวนะมึง
พอไม่ได้กินแล้วอารมณ์เสีย
<laughs>
ไม่ได้แก้แล้ว
ตรงนี้แล้วกันนะ มาเรื่องใจ
ตัวนี้ไม่ค่อยได้กินเลย
เข้าไปแล้ว เข้าไปเข้าไปเข้าไป
หลังมันเป็นเชือกหมดแล้วนะ
เป็นตะไคร่มั้งอาจจะเป็นพวกตะไคร่
แล้วตายเอากระดองไปทำอะไรดี
ฮะ
ก็ตายเอากระดอง มันเจ็บไหมเนี่ยพ่อเนี่ย
ไม่เจ็บหรอก เข้ามากินอะไร มันงับเขาเนี่ยชิบหายนะเนี่ยเห็นมาช้าๆเนี่ยอย่าไว้ใจมันนะ
เอามือไปให้มันนะ
นิ้วโป้งนิ้วก้อยเก็บให้ดีๆนะ
ไม่ให้เอาไปให้มันกัด